วันที่ 13 เมษายน 2568 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นายธนทัศน์ ภู่วรรณะ นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรปี๋ใหม่เมือง ณ พระอุโบสถวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธี วันที่ 14 เมษายน 2568 นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นางสาวจิรพัฒน์ โกสินทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ออกตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2568 ระดับอำเภอ ในเขตอำเภอร้องกวางและอำเภอหนองม่วงไข่ จำนวน 3 จุดตรวจหลัก ดังนี้ อำเภอร้องกวาง จำนวน 2 จุด 1 จุดตรวจชัยยะ หน้าโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ 2 จุดตรวจบริเวณหน่วยบริการประชาชนแม่กระทิง หมู่ที่ 3 ตำบลไผ่โทน อำเภอหนองม่วงไข่ จำนวน 1 จุด จุดตรวจหน้าวัดปทุมธรรมารามนุสิตาราม วัดปากยาง หมู่ที่ 4 ตำบลหนองม่วงไข่ ในการนี้ได้มอบน้ำดื่มและของบริโภค พร้อมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เหตุการณ์โดยทั่วไปปกติ วันที่ 17 เมษายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมพิธีถวายน้ำอบ น้ำหอม และรับพรจากพระมหาเถระ พิธีขอขมาคารวะเจ้าหลวงพิริยเทพวงศ์ และรดน้ำดำหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เนื่องในประเวณีปี๋ใหม่เมือง ณ ศาลาพุทธสถาน วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ และจวนผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ โดยมีนายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธี วันที่ 18 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดแพร่ ครั้งที่ 4/2568 และศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2568 จังหวัดแพร่ ณ ห้องประชุมจดหมายเหตุชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยมีนายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในการประชุม วันที่ 22 เมษายน 2568 เวลา 13:30 น.นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 4/2568 เพื่อทราบข้อสั่งการของอธิบดี ผลการปฏิบัติงาน และผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยมีเรือเอกสาโรจน์ คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม วันที่ 23 เมษายน 2568 เวลา 13:30 น.นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดแพร่ ครั้งที่ 2/2568 เพื่อพิจารณาให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการให้บริการผู้ประกันตนและนายจ้าง รวมถึงการดำเนินงานของประกันสังคมจังหวัด และให้คำแนะนำแนวแก้ไขปัญหาอุปสรรค เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุผล การพิจารณาวินิจฉัยกรณีทุพพลภาพของผู้ประกันตน ตามประกาศคณะกรรมการการแพทย์ ตามพระราชบัญญัติประกันสังคม พุทธศักราช 2533 ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่ โดยมีนายชัยสิทธิ์ ชัยสัมฤทธิ์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในการประชุม